สวัสดีครับ พบกับผมวิบูลย์โนนสูง Agentleman และช่อง YouTube Wealth Belong เปิดมาวันนี้ด้วยความหดหู่สักหน่อยนะครับ เพื่อให้เข้ากับเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตนั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผมอีกครั้งนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงวิชาการและวิชาชีพสักหน่อยนะฮะ ดังนั้นแล้วเพื่อให้การพูดคุยวันนี้มีความน่าเชื่อถือนะครับ และสื่อสารกันได้ตรงประเด็นมากขึ้น สร้างความมั่นใจให้กับผู้ฟังมากขึ้นนะครับ ผมขอยืนยันตัวตนกับทุกคนดังนี้นะครับ ผมนายวิบูลย์โนนสูงนะครับ เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตของบริษัทอาริอันอยุธยาจำกัดมหาชนครับ และเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปนะครับ เลขที่ทะเบียน หนึ่งสามเจ็ดห้าสองหนึ่ง นะครับ ซึ่งได้รับการอนุมัติจากทางกลต.เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับของใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตของผมเนี่ยก็แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้แล้วนะครับ โดยใบแรกเนี่ยเป็นใบอนุญาตที่ออกโดยสำนักงานคปภ.นะครับ ซึ่งสังกัดของผมเนี่ยก็คือบริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ เลขที่ใบอนุญาตก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นนามบัตรของผมนะครับ ซึ่งจะมีทั้งเลขที่ใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนของการเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากกลต.นะครับ ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะฮะ สามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะยืนยันให้ทุกท่านมั่นใจว่าการรับชมรับฟังในครั้งนี้นะครับ การพูดคุยในครั้งนี้เป็นการพูดคุยอยู่กับคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะ แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานในด้านนี้จริงๆนะครับ โอเค ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปที่คลิปวิดีโอเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมผมถึงทำเรื่องน่ากลัวแบบนั้นนะฮะ เป็นคลิปวิดีโอเนี่ยทั้งหมดสาม สามคลิปที่เอามาต่อกันนะฮะ โดยเริ่มจากการป่วย นะครับ การรักษา แล้วก็ ความตายนะครับ ซึ่ง เอ่อ จริงๆแค่สามเหตุการณ์เนี่ยก็สามารถที่จะบอกอะไรเราได้แล้วนะครับ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนครับ มันมี เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ การรักษา แล้วก็เรื่องของการตายนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยเราหนีไม่พ้นที่จะต้องตายกันทุกคนนะนะครับ แต่ว่า ความตาย ความเจ็บป่วย การรักษาเนี่ย มันเป็น สิ่งที่กระทบกับเป้าหมายของชีวิตเราทั้งสิ้นเลยนะฮะ พอมันกระทบกับเป้าหมายของชีวิตเราเนี่ย เราเรียกมันว่าความเสี่ยงครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาบริหารความเสี่ยงกันครับ เราจะมาจัดการความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรากันนะครับ ด้วย เอ่อ การประกันชีวิตครับผม โดยผมตั้งคำถามไว้ สาม ข้อเพื่อที่จะมาหาคำตอบกันครับ คำถามแรกคือประกันชีวิตคืออะไรครับ ประกันคืออะไร ข้อต่อมา ประกันมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ แล้วการซื้อขายประกันกันเนี่ยทำอย่างไรนะฮะ เราจะมาหาคำตอบกันโดยเริ่มจาก เอ่อ นิยามของประกันชีวิตกันก่อน กับคำถามที่ว่าประกันชีวิตคืออะไรนะครับ ประกันชีวิตก็คือสัญญาระหว่างผู้เอาประกันนะครับ หรือผู้ซื้อกรมธรรม์กับบริษัทประกันชีวิตนะครับ ก็คือผู้รับประกันภัยนั่นเองนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าผู้เอาประกันเนี่ยจะต้องชำระเบี้ยประกันนะครับ ตามที่กำหนด โดยที่บริษัทเนี่ย จะมีหน้าที่จ่ายเงินเอาประกัน หรือ ผลประโยชน์ให้แก่ผู้รับผลประโยชน์เมื่อเกิดเหตุการณ์ตามที่ระบุในกรมธรรม์ เช่นนะครับ การเสียชีวิตของผู้เอาประกัน หรือการครบกำหนดสัญญา หรือมีสัญญาเพิ่มเติม อย่างเช่น คุ้มครองโรคร้ายแรง อุบัติเหตุ ทุพพลภาพถาวรนะครับ ก็เป็นนิยามเป็นความหมายของ เอ่อ ประกันชีวิตนะครับ ซึ่งก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่า เอ่อ ประกันชีวิตเนี่ยก็คือการโอนความเสี่ยง ทางการเงินนะครับ จากตัวเราไป ยังบริษัทประกันนะครับ เพื่อปกป้องครอบครัวหรือ บุคคลที่เรารักนะครับ อันนั้นก็เป็นคำนิยามที่ เอ่อ สรุปใจความสำคัญพอเข้าใจนะครับว่าประกันเนี่ยมีลักษณะ การทำงานอย่างไรมี ตัวละคร อะไรบ้างนะครับที่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าสัญญานั่นนะครับทีนี้พอพูดถึงสัญญาเนี่ยผมจะขอ หยิบยกเอา กฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องมา มาพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าเออเรื่องประกันเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะนะครับเป็นสิ่งที่กฎหมายควบคุมนะครับโดยที่จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ย ก็คือ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ซึ่ง ในมาตราที่เกี่ยวข้องเนี่ย ในมาตราที่มีการ พูดถึงการประกันภัยเนี่ยก็คือมาตราที่แปดร้อยหกสิบเอ็ดครับ ก็คือ ผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะครับต้องอ่านทุก ถ้อยคำนะครับ มาตราแปดร้อยหกสิบเอ็ดครับอันว่า สัญญาประกันภัยนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งตกลงจะใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือใช้เงินจำนวนหนึ่ง ให้ในกรณีวินาศภัยหากมีขึ้น หรือในกร หรือในเหตุอย่างอื่นในอนาคต อันได้ระบุไว้ในสัญญาและ ในการนี้บุคคลอีกคนหนึ่งตกลงจะส่งเงินซึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันภัยนะครับอันนี้เป็น เนื้อหาในมาตราที่แปดร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะครับ ซึ่ง ได้ กล่าวเกี่ยวกับการประกันภัยนะครับซึ่ง การประกันภัยเนี่ยก็ จะ ย่อยลงมาเป็นประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตครับ ทีนี้เรามาดูประกันชีวิตบ้างนะฮะประกันชีวิตเนี่ย จะ ระบุ ไว้ในมาตราที่แปดร้อยแปดสิบเก้านะครับ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับก็คือ มาตราแปดร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย โดยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยแปดสิบเก้า วางหลักไว้ว่าในสัญญาประกันชีวิตนั้นการใช้จำนวนเงินย่อมอาศัยความทรงชีพหรือมรณะของบุคคลคนหนึ่ง ตามที่เรียนนะครับว่า ประกันภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิตเนี่ย ถูกกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ ใครก็ตามนะครับที่จะซื้อ นะครับหรือจะขายประกันเนี่ย ต้องทำภายใต้กฎหมายนะครับ ไม่ใช่ นึกอยากจะซื้อก็ซื้อ ใครใครอยากจะขาย ก็จะไปขายได้ตามอำเภอใจนะครับ ทุกอย่างทุกกระบวนการของประกันชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายต้อง ทำตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของนิยามแล้วก็ความหมายของประกันชีวิตเนี่ยก็น่าจะ มีประมาณนี้ มาต่อกันเลยนะครับกับคำถามที่ว่าประกันชีวิตมีอะไรบ้างนะครับ ประกันชีวิตเนี่ย มีอยู่ห้าประเภท หลักๆเลยนะฮะ ประเภทแรก ก็คือประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะครับ ก็คือ Whole life insurance โดย รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือความคุ้มครองนะฮะ คุ้มครองทั้งชีวิต ตั้งแต่วันที่เริ่มทำนะฮะ จนถึงเราอายุ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี หรือจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับ ต่อมาก็จะมีเงินคืนนะครับ มีค่าเวนคืนประกันนะครับ กรณีที่เรายกเลิกกรมธรรม์นะครับ กรณีกรมธรรม์ของเรานั้นมีมูลค่าแล้วนะครับ อย่างเช่นทำไปสัก ห้า ปี สิบ ปี ตราบใดก็ตามที่ยังไม่ครบอายุการชำระเบี้ยครับ คุณสามารถเวนคืนได้ แล้วก็ สามารถที่จะ ได้เงินสดกลับมานะครับ จากการเวนคืนประกัน หรือกรณีอยู่ครบ ตามเงื่อนไขนะครับ ก็มีเงินคืนนะครับ แต่ข้อเสียของประกันประเภทนี้ก็คือเบี้ยค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ ก็ไม่เป็นไรฮะ เราสามารถวางแผนมรดกเป็นมรดกได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นประกันชีวิตแบบกำหนดระยะเวลานะครับ Term Insurance ก็คือ เป็นประกันที่มีความคุ้มครองเฉพาะช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ เช่น สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเสียชีวิตในช่วง นั้นนะครับ จะจ่ายเงินเอาประกัน แต่ถ้าครบสัญญาแล้วยังไม่เสียชีวิตจะไม่มีเงินคืนนะฮะ อันนี้จะไม่ได้รับเงินคืนนะครับ เบี้ยถูกเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการ ความคุ้มครองสูงในราคาประหยัด ก็นั่นแหละฮะ ข้อสรุปของประกันอันนี้ก็คือ จ่ายทิ้งนะครับ ก็คือ คุ้มครอง เท่ากับระยะเวลาที่เรากำหนด เราเคยขึ้นเครื่องบินไหมฮะ ขึ้นการขึ้นเครื่องบินเนี่ย ตอนที่เราซื้อตั๋วเขาจะให้ซื้อประกัน นั่นแหละฮะประกันตัวนี้แหละประกันการเดินทางนี่แหละฮะเป็นประกันที่ เราซื้อตอนขึ้นเครื่องก่อนขึ้นเครื่องเสร็จแล้วพอ ถึงที่หมายก็ ไม่ได้คุ้มครองแล้วฮะเป็นประกันชั่วขณะอันนั้นชั่วขณะจริงๆฮะอย่างสมมุติคุณบินไปเชียงรายชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยก็ ประกัน จะคุ้มครองแค่คุณแค่หนึ่งชั่วโมงนั่นฮะก็คือเดินทางถึงที่หมายก็คือ จบแล้ว ประกันก็ไม่ได้คุ้มครองต่อนะฮะเป็นความหมายแบบง่ายๆของประกันข้อนี้ครับ ต่อมาเป็นประกันแบบสะสมทรัพย์ ประกันแบบสะสมทรัพย์ก็คือประกัน ที่คุ้มครองชีวิต บวกมีเงินคืนระหว่างสัญญา บวกมีเงินก้อนเมื่อครบสัญญา เหมาะกับใครครับเหมาะสำหรับคนที่อยากออมเงินระยะยาวพร้อมความคุ้มครอง อันนี้ผมขยายความเพิ่มอย่างนี้ครับ การที่เอาเงินไปฝากธนาคารเอาไปฝากแบงก์เนี่ย เมื่อ ครบ กำหนด สามปีสามเดือน สิบสองเดือนอะไรก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขที่แบงก์จะกำหนดกรณีฝากประจำนะฮะผมยกกรณีฝากประจำ คุณก็จะได้เงินกลับมาพร้อมดอกเบี้ยอีก ประมาณนึงครับผมไม่ใช้คำว่าน้อยแล้วกันแต่ว่า มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่การเอาเงินมาทำประกันเป็นประกันเงินออมตัวนี้นะครับ คุณจะ ได้ออมเงิน แล้วก็ระหว่างที่คุณออมมันจะมีความคุ้มครองชีวิตคุณด้วยครับอันนี้คือ ข้อแตกต่างระหว่างการออมเงิน กับธนาคารกับ การ ออมเงินกับประกัน ต่อมานะครับก็คือประกันชีวิตแบบ บำนาญนะครับผมก็คือเป็นประกันชีวิตสำหรับคนที่ เน้นอยู่นะครับไม่เน้นตาย อ่าพูด ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็คือ ชำระเบี้ยช่วงหนึ่งแล้วจะได้รับเงินบำนาญทุกปีตั้งแต่อายุ ที่กำหนดนะครับเช่นห้าสิบห้าหรือหกสิบปีจนถึงสิ้นอายุสัญญานะครับหรือเสียชีวิตนะเหมาะสำหรับการวางแผนเกษียณนะครับเพื่อที่ จะได้มี เงินนะครับเอาไว้ใช้ยามเกษียณซึ่งจะได้เกษียณสุขนะครับผม ต่อมาเป็นประกันแบบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นประกัน Unit Link นะฮะ Unit Link คือประกันควบการลงทุนครับ ทำประกันอย่างเดียวก็ไม่ได้ลงทุนครับหมายถึงเราไม่ได้ลงทุนนะครับแต่บริษัทประกันน่ะเขาเอาไปลงทุนให้เรานะฮะ ลงทุนอย่างเดียวก็ไม่ได้ประกันนะครับ ไม่ได้ทำไม่ได้มีความคุ้มครองชีวิตอันนี้คือเอ่อสิ่งที่ เป็นจุดร่วมของ ทั้งสองอย่างในประกันเล่มนี้ครับ ในประกันแบบนี้ก็คือการที่เอาเรื่องของ ประกันชีวิตมา ร่วมกับการลงทุน นะครับ เราสามารถซื้อประกันแบบนี้นะฮะแผน Unit Link เนี่ย แล้วสามารถเลือก ลงทุนในกองทุนรวมได้นะครับ ตามที่ บริษัทประกันมี กองทุนให้ให้เราเลือกนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับประกันแบบนี้มีความเสี่ยงเนื่องจากว่าเป็นการลงทุนเพราะฉะนั้น เรา จะซื้อประกันแบบนี้ได้เนี่ย จาก ตัวแทนที่ มี คุณลักษณะพิเศษ พิเศษยังไงครับพิเศษตรงที่ตัวแทนที่จะขายประกันประเภทนี้นะครับต้อง มี ความรู้ ความสามารถนะครับในการที่จะแนะนำการลงทุนได้ครับก็คือเป็น ไอ ซี นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต้องได้รับ การอนุญาตการอนุมัติจากทาง บริษัทประกันต้นสังกัดด้วยนะครับในการที่จะอนุญาตให้ทำการขาย ประกันประเภทนี้ ร่วมกับ ประกัน พื้นฐานที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ เป็น ประกันที่ต้องใช้ องค์ความรู้ทั้งเรื่องประกันชีวิตแล้วก็การลงทุน ซึ่งมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะซับซ้อนครับต้องพิจารณา หลายขั้นตอนดังนั้นแล้วนะครับสำหรับ ผู้ซื้อประกันและผู้ขายประกันในแผนนี้นะครับต้องมีความเข้าอกเข้าใจนะครับทั้งรูปแบบของประกันนะครับแล้วก็การลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับต้อง ก่อนซื้อก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงของเอ่อผู้ที่จะซื้อก่อนด้วยนะฮะเพื่อจะ ทำการกำหนด ระดับความเสี่ยงแล้วก็เลือกกองทุนให้ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นไปตามข้อกำหนด ของการลงทุนที่ทาง ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นกำหนดไว้นะครับ ก็ จบลงไปนะครับสำหรับประกันแต่ละประเภทมีทั้งหมด ห้า ประเภทหลักๆนะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบประกันแต่ละประเภทกันนะครับว่า แต่ละประเภทมีความ แตกต่างมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมาะกับใครบ้างนะครับในแต่ละ ประกันแต่ละตัวนะครับ เริ่มกันที่ประกันแบบตลอดชีพนะครับ ข้อดีของประกันแบบนี้ก็คือคุ้มครองทั้งชีวิตนะครับ มีมูลค่าเงินสดนะครับ ก็คือมูลค่าเวนคืนนั่นแหละฮะ แล้วก็ สามารถที่จะวางแผนเป็นมรดกได้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ เบี้ยประกันสูงกว่าประกันประเภทอื่นนะครับ แล้วก็ไม่เน้นผลตอบแทนครับผม ประกันแบบนี้เหมาะสำหรับใครครับ เหมาะสำหรับคนที่อยาก คุ้มครองแบบยาวนานนะครับ วางแผนส่งต่อ ทรัพย์สินนะครับ ก็คือส่งต่อความมั่งคั่งนั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นประกันแบบกำหนดระยะเวลานะครับ ข้อดีก็คือเบี้ยถูกมากครับ คุ้มครองวงเงินสูงนะครับ เหมาะสำหรับป้องกัน ความเสี่ยงช่วงสั้นๆนะครับ ข้อเสียนะครับ ไม่มีเงินคืนเมื่อครบสัญญานะครับ แล้วก็ไม่ใช่การออมนะครับ ประกันแบบนี้เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่ต้องการคุ้มครองสูงนะครับ ความคุ้มครองสูงในราคาที่ ถูกนะครับ เช่นหัวหน้าครอบครัวนะครับ บุคคลสำคัญของครอบครัวที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับประกันแบบนี้นะครับ เพราะว่า ให้ความคุ้มครองสูงแต่ว่าจ่ายเบี้ยถูกนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็คือ แบบประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับ ก็คือ ประกันเงินออมนั่นแหละฮะ ข้อดีของประกันแบบนี้ก็คือได้ทั้งความคุ้มครองนะครับ แล้วก็ได้เงินออมนะครับผม มีเงินคืนเป็นระยะนะครับ แล้วก็เงินก้อนในวันที่ครบสัญญานะครับ สร้างวินัยทางการ เงินนะครับ แล้วก็ก็คือการออมนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับ เบี้ยเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าประกันทั่วไปนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่สูงเท่ากับการลงทุนนะครับ แล้วก็ประกันแบบนี้เหมาะกับใครล่ะครับทีนี้ เหมาะกับคนที่อยากออมนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวๆนะครับ แล้วก็มีความคุ้มครองพร้อมกันไปด้วย ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การเอาเงินไปฝากแบงก์กับเอาเงินมาฝาก ออมกับประกันเนี่ยครับเอามาทำประกันเนี่ย ก็ความแตกต่างก็คือการออมในธนาคารก็จะไม่ได้ความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตนะครับ ส่วนการเอามา ทำประกันเงินออมกับ ประกันชีวิตเนี่ยก็เราจะได้เก็บออมแล้วก็ได้ประกันได้ความคุ้มครองชีวิตด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นประกันแบบบำนาญนะครับ ประกันบำนาญก็คือเอ่อเป็นประกันที่เน้นอยู่ไม่เน้นตายนะครับ เน้น มีเงินไว้ใช้ตอนที่เรา เกษียณแล้วนะครับ สำหรับข้อดีนะครับของประกันแบบนี้ก็คือได้เงินบำนาญทุกปีนะครับตอนเกษียณนะครับผม ช่วยวางแผนเกษียณระยะยาวนะครับ แล้วก็มีความคุ้มครองชีวิตนะครับผม ส่วนข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียเนี่ยก็มีแบบนี้นะครับ ก็คือต้องจ่ายเบี้ยต่อเนื่อง เอ่อแบบ ยาวเลยนะฮะ แล้วก็ใช้เงินลงทุนเนี่ยใช้เงินลงทุนจำนวนมากนะครับผม ก็จะเป็นข้อเสียของประกันแบบบำนาญนะฮะ แล้วเหมาะกับใครล่ะครับ เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้ประจำหลังเกษียณครับ ก็คืออย่างที่ ผมบอกนั่นแหละครับว่าเป็นประกันที่เราเน้นมีชีวิตอยู่นะฮะไม่เน้นตาย คนที่ได้ รับผลประโยชน์ก็คือตัว เราเองตัวคนที่ทำประกันเองนะครับผม ต่อกันเลยกับประกันตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ Unit Link นะครับ ประกันแบบนี้นะครับมีข้อดีก็คือเรื่องของ ความยืดหยุ่นของการ ชำระเบี้ยนะครับ แล้วก็ เรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ ซึ่งอาจจะได้ ผลตอบแทนที่สูงจากการลงทุนนะครับ ข้อต่อมาก็คือนะครับมีความโปร่งใส สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนลงทุนนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับ ประกันชีวิตเนี่ยที่จริงแล้ว บริษัทประกันเนี่ยก็เอาเบี้ยที่เราจ่ายไปนั่นนะครับไปลงทุนแล้วก็เอาส่วนแบ่งส่วนหนึ่งมาทำประกันให้กับเรานะครับ สำหรับข้อเสียของประกันแบบนี้นะครับ ก็คือเรื่อง ของการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งโอกาสที่เรา จะผิดพลาดจากการลงทุนเนี่ยก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องมีการ คำแนะนำที่ดีจากตัวแทนนะครับ ที่ที่จะสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงหรือกระจายความเสี่ยง ในการลงทุนของประกันแบบนี้ได้นะครับ แล้วประกันแบบนี้เหมาะสมกับใครครับ เหมาะกับ นักลงทุนนะครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ ทำงาน เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ หรือว่า นักศึกษาจบใหม่ที่ที่เริ่มทำงานเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาที่จะลงทุนแล้วก็สร้าง กองทุนของเขาเนี่ยให้มันโต เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องของเวลานั่นแหละฮะที่เวลาเขามีมีเยอะที่จะ รอคอยการเติบโตของของกองทุนต่างๆที่ที่ลงไปในประกันนะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับของประกันแต่ละรูปแบบนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะขอยุติไว้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเรากลับมา พบกันอีกครั้งนะฮะพบกันอีกทีนึงเนี่ย ในคลิปถัดไปซึ่ง จะเล่าถึงช่องทางนะครับ ช่องทางในการซื้อแล้วก็ขายประกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมมาจนจบนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะ นำมานำเสนอ ให้กับ ท่านได้รับฟังรับชมกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ หากมีส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับในเนื้อหาที่ มีข้อผิดพลาดนะครับทาง เจ้าของช่องทาง ผมเองเนี่ย ขอ น้อมรับแล้วก็จะแก้ไขให้ดีขึ้นใน ลำดับต่อไปนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ